อาณาจักรอยุธยาเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย กินเวลากว่า 417 ปี พ.ศ. 1893 ถึง 2310 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อาณาจักรนี้ได้ผ่านช่วงเวลาสำคัญต่างๆ ทั้งการสถาปนาการเติบโตความรุ่งเรือง และการเติบโต ความรุ่งเรือง และการล่มสลาย ซึ่งข้อมูลที่สำคัญสามารถสรุปได้ดังนี้ การสถาปนาและราชวงศ์ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีเมื่อปีพ.ศ. 1893 บริเวณหนองโสน โดยเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างแคว้นละโวและแคว้นสุพรรณภูมิ ทำให้มีอำนาจและเป็นปึกแผ่นมากขึ้น อาณาจักรอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองถึง 33 พระองค์ใน 5 ราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์อู่ทอง พ.ศ. 1893 ถึง 1913 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พ.ศ. 1913 ถึง 2112 ราชวงศ์สุโขทัย พ.ศ. 2112 ถึง 2172 ราชวงศ์ปราสาททอง พ.ศ. 2172 ถึง 2231 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง พ.ศ. 2231 ถึง 2310 ในรัชสมัยของกษัตริย์ที่สำคัญหลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้มีการปฏิรูปการปกครอง และรวมกรุงสุโขทัยเข้ากับอยุธยาอย่างสมบูรณ์ ส่วนในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองก็ได้มีการติดต่อกับชาวตะวันตกเป็นครั้งแรกกับชาวโปรตุเกส และสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็ถือเป็นยุคทองของอยุธยาที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้า และมีการทูตกับฝรั่งเศส การปกครอง การปกครองของอยุธยาได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนหลัก คือ การปกครองส่วนกลางมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและมีอำนาจสูงสุด ทรงปกครองด้วยหลักธรรมราชา และสมมุติเทพตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ในช่วงต้นมีการบริหารราชการแบบจตุสดม คือ กรมเวียง ดูแลทุกสุขของราษฎร กรมวัง ดูแลกิจการในราชสำนัก กรมคลัง ดูแลการเงินการคลัง และกรมนา ดูแลเรื่องการเกษตร ต่อมาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้มีการรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางมากขึ้น และปรับปรุงการบริหารให้มีประสิทธิภาพ โดยแบ่งออกเป็นฝ่ายทหารรามีสมุหกลาโหม เป็นผู้ดูแล และฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ กรมจตุสดม การปกครองส่วนหัวเมือง แบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช ซึ่งมีระบบการปกครองที่แตกต่างกันไป เพื่อรักษาอำนาจของราชธานี เศรษฐกิจและการค้า อยุธยาตั้งอยู่ในทำเลที่อุดมสมบูรณ์ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำและใกล้กับอ่าวไทย ทำให้การเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าวมีความเจริญก้าวหน้า และกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของโลก การค้าภายในประเทศมีตลาดและย่านการค้ามากมาย ทั้งในเมืองและนอกเมือง ส่วนใหญ่เป็นตลาดน้ำและตลาดบก การค้ากับต่างประเทศเป็นแหล่งรายได้สำคัญของอาณาจักร มีลักษณะกึ่งผูกขาด โดยราชสำนักเป็นผู้ควบคุมสินค้าสำคัญ ผ่านระบบพระคลังสินค้าพ่อค้าจากหลากหลายชาติเข้ามาค้าขาย เช่น จีน ญี่ปุ่น อาหรับ มาลายูอินเดีย และชาติตะวันตกอย่างโปรตุเกส ฮอลันดา และฝรั่งเศส สินค้าส่งออกที่สำคัญ ได้แก่ ข้าวของป่า เครื่องเทศและโลหะ สังคมและวัฒนธรรม สังคมอยุธยาเป็นสังคมศักดินาที่มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน โดยใช้ระบบศักดินาเป็นตัวกำหนดสิทธิและหน้าที่ของแต่ละคน ประกอบด้วย พระมหากษัตริย์ชนชั้นสูงสุด ชนชั้นปกครอง ได้แก่ พระบรมวงศานุวงศ์ขุนนาง และข้าราชการ ไพร่ราษฎรทั่วไปที่ต้องถูกเกณฑ์ แรงงาน และทหาร ทาสชนชั้นต่ำสุดที่ไม่มีอิสระ ด้านศาสนา พระพุทธศาสนา มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคม และวิถีชีวิตของผู้คน วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นสถานศึกษา และเป็นแหล่งรวมศิลปวัฒนธรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ในเรื่องพิธีกรรม และพระราชพิธีในราชสำนักด้วย การล่มสลาย อาณาจักรอยุธยาต้องเผชิญกับสงคราม และการรุกรานจากภายนอกหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอาณาจักรพม่า ซึ่งนำไปสู่การเสียกรุงถึง2ครั้ง การเสียกรุงศรีอยุธยา ครั้งที่ 1 พ.ศ. 2112 ในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราช หลังจากนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงทรงประกาศอิสรภาพ และกอบกู้เอกราชคืนมาได้ การเสียกรุงศรีอยุธยา ครั้งที่ 2 พ.ศ. 2310 ในสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระเจ้าเอกทัตซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยา หลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงทรงรวบรวมไพร่พลและกอบกู้เอกราชได้สำเร็จและสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่